ยังคงไม่มีการแต่งตั้งวังหน้าและไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใดเจ้าคุณวิเชียรก็ไม่มีเอกสารนั่น ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสรวงพวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้ ข้าต้องการให้พวกเอ็งแฝงตัวเข้าไปในแมนสรวง เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏให้ทันการ
ให้มันไปฝึกรำเป็นตัวพระ
กูชื่อเขม มึงเหรอชื่ออะไร
กูชื่อฉัตร
ท่านขุนถูกฆ่าตายและเอกสารก็หายไป กูอยากให้มึงช่วย
เองสองคนอยู่ในเนี้ยมันระวังตัวให้ดี รู้เห็นอะไรอ่ะก็นิ่งไว้เสีย
ก็แม่ครูของมึงเป็นถึงนางละครในวังเมื่อแผ่นดินกลาง วันนี้เห็นมึงรำแล้วยังหัวใจไม่วายตายก็นับว่าบุญละ
มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกวะนี่
แมนสรวงอ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมนสรวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง พวกมึงเป็นใครกันแน่
พวกกับผมเป็นแค่ไพ่ครับ หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นอ้ายไพร่ให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก
พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับเป็นอาวุธทำลายฝ่ายอื่น
วันนี้ถึงแม้นฟ้าจะยังไม่เปลี่ยนแต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรือจะหันหัวไปทิศทางใด